โอเคครับ ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับก็ พามานะครับ รีวิวนะครับ ก็เรียกไม่รีวิวก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ e29 นะครับ ซึ่งมันมีหลายรูปแบบมากหลายเจนมากนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวนะครับ เป็นปี 2022 นะครับ แล้วก็เป็นเดือนของเดือนมกรานะครับ เอาง่ายคือเป็นล็อตล่าสุดของทางโรงงาน eloop นั่นเองนะครับ ว่าเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าตัว eloop นะครับ e29 เนี่ยในปี 2022 นะครับ เดือนตอนนี้ผมถ่ายในเดือนกุมภานะครับ แต่ตัวสินค้าเนี้ย มาในเดือน 1 คือเดือนมกราปี 2022 ก็คือตัวล่าสุดแล้วนะครับ มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างแตกต่างจากตัวก่อนๆยังไงนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆที่เหมือนเดิมก็คือจำนวนแอมป์นะครับ แล้วชื่อรุ่นก็คือ eloop หรือ orsen นะครับ e29 ขนาด 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ กล่องดีไซน์เหมือนเดิมนะครับผม แต่ผม มีความคิดนะครับ กล่องนะครับดู เหลี่ยมมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ บางกว่าเดิมนะครับ ก็ แกะใหม่นะครับ สดๆเลยให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจเมื่อก่อนมันมีไหม ก็คือใส่ซองพลาสติกมาให้นะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ ถ้าไม่ใส่ซองมานะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ power bank เนี่ยเป็นรอยสีขาวๆนะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากสีตรงฝากล่องนี้มันไม่แห้งนะครับ แล้วมันไปสัมผัสกับเจ้าตัว power bank นะครับทำให้สีขาวมันไปติดกับที่ตัว e29 นะครับ คราวนี้มันใส่ซองเหมือนเจ้าตัวพวก e14 มาให้แล้วนะครับ มันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะครับ จะแถมมาเหมือนเดิมไหมนะครับแน่ก็นอนนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่เขาจะแถมมาก็เป็น ซองนะครับ ซองผ้านะครับ แล้วก็ หัวชาร์จเฮ้ย เดี๋ยวนะ มีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า เพื่อนๆครับ ปกติ eloop E29 หรือ orsen เนี่ย สายจะเป็นสายกลมนะครับ แต่ในปี 2022 นะครับ วันนี้เดือนกุมภานะครับ eloop E29 สายที่แถมข้างในนะครับ จะเป็นสายแบนๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นี่นะหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่1นะครับ คือ สายที่แถมนะครับ เป็นสายแบนนะครับ ผมปกติจะแถมเป็นสายกลม Type C นะครับ แต่นี้แถมเป็นสายแบน Type C นะครับผม นะครับ เราไปดู user manual สักหน่อยดีกว่าว่าระดับไฟสถานะมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใครซื้อไปไม่รู้ว่าเราเป็นรุ่นไหนครับ ดู by user manual ง่ายสุดนะครับผม เปิดมานะครับ อันนี้ก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม อยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ นะครับผม ระดับไฟสถานะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ fast charge นะครับ ก็จะมีอยู่สีเดียวนะครับ LED Green Light นะครับ ไม่มีสีอื่นนะ ในรุ่นปี 2022 ก็มีอยู่สีเดียวนะครับผมUser Manual เรามาต่อที่ตัว power bank e29 กันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับที่มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นสีดำนะครับ นี่ นะครับ ก็ เป็นมกตีมกเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับ ผมจะให้ดูโค้ดเลขผลิตนะครับผมในกล้อง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ กล้องมันไม่โฟกัส อนุญาตเปิดแฟลชช่วยนะครับ เห็นแล้วนี่ครับ ถ้าเป็นปี 2022 เห็นไหม MFD ตัวหนังสือตัวนี้จะเล็กกว่าปีฟอนต์ของปี 2021 นะ ตัวนี้จะเป็นปี 2022 ก็คือ MFD นะครับ 2020 นะครับ 01เป็นไงนะครับ อันนี้คือปี 2022 เรียบร้อยแล้วเดือน 1 นะครับผม เรามาดูดิ ช่องชาร์จเหมือนเดิมไหมระดับไฟเขาก็แจ้งไปแล้วก็มีสีเดียว นะครับ ก็ขออนุญาตปิดแฟลชก่อน นะครับ เวลากดเช็คสถานะไฟนะครับ กด ไฟเต็มนะครับ eloop รุ่นนี้แบตมาเต็มนะครับ 5 ดวงนะครับ ถ้าทำการชาร์จนะครับ ด้วย หัวที่มัน fast charge เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าเวลาเสียบชาร์จมันจะวิ่งยังไง เดี๋ยวมีเพื่อนๆถามเข้ามา พี่ครับ บางคนอะไรนะ ตัวหนังสือวิ่ง เดี๋ยวนะ เสียบปุ๊บนะ มันจะวิ่งไปทางไหนดูนะ ปุ๊บ ไล่เรียงนะครับ จาก 1 2 3 4 5 นะครับผม แล้วก็จะไปกระพริบดวงสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ขึ้นชาร์จธรรมดานะครับ ไม่มี fast charge หรืออะไรนะครับผม ถ้ามันมี fast charge ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนั่นเอง นะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จให้อีกทีนะครับ มันจะวิ่งนะ เสียบไปปุ๊บ 1 2 3 นะครับ 4 5 ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ นะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ eloop E29 ครับ ในปี 2022 นะครับ เดือนมกรานะครับ หรือเดือนกุมภานั่นเองว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็คือมีสายชาร์จนะครับ ที่แถมมาให้เป็นสายแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นแบนแบบ Type C ด้วยนะ ไม่ใช่เป็น ไมโครนะครับผมก็ยังไงก็คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ